วิธีล้างนะครับวิธีล้างก็ถอด ใช้ประแจนะครับ อันดับแรกถอดหัวตัวนี้ก่อนนะครับ หัวบรรจุ ถอดออกมา โดยเข็มขัด เนี่ยก็จะมี ยางซิลิโคนนะครับ ตัวนี้ถอดออกมาเลยก็ได้ครับตัวนี้ปลดลมก่อนนะ ตัวนี้ปลดลมก่อนให้หมดก่อนปิดเครื่องให้หมด บีบแล้วก็ถอยออกมา ดึงออกมา กดก่อนนะครับวิธีเอาออก อย่างเงี้ยจะดึงไม่ออก กดตัวเนี้ยดันเข้าไปครับดันปุ๊บแล้วก็ ดึงออกเนี่ยครับ ดันแล้วก็ดึงออก ตัวนี้ก็ใช้ประแจเบอร์13นะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลย แรกๆถอดตัวบนก่อนใช้ประแจเบอร์13ครับใช้ประแจเบอร์13แล้วก็ขันเนี่ยนะครับ ทางผมก็ได้ถอดเอาไว้แล้วนะครับแต่บอกไว้ก่อน ถอดใช้ประแจเบอร์13ในการถอด4ตัวนะครับ ข้างบนเนี่ย บนมี4ตัว เมื่อถอดออกมาแล้วนะฮะ ก็จะมีลักษณะนี้ เปิดฝา แล้วเราก็มาเปิดฝาตัวนี้ก็ใช้ประแจเบอร์13เหมือนกันนะครับ อันนี้ น็อต4ตัวเหมือนกันเป็นน็อตตัวเมีย ก็เปิดฝาออกมา เปิดฝาออกมาเนี่ยก็สามารถฉีดล้างได้เลย คลายเข็มขัดออก ก็ ถอดออก จะมียางซิลิโคนนะครับ ตัวนี้สามารถเอาน้ำ สายยางนี่ฉีดได้เลย แบบนี้ นี่ครับ เนี่ย เราล้างถูเงี้ย ล้างเนี่ย มันการล้างด้วยเราอย่างเงี้ย จะสบายนะ ให้ปฏิบัติ โอ้ สไลด์เข้าไปเนี่ยโอเคเริ่ม สไลด์เนี่ย อย่าลืมนะให้คนที่จะทำการล้างหรืออะไรก็แต่ปิดเครื่องดึงปลั๊กออกหมดนะนี่อะไร ไปล้างเสร็จแล้วใช้สไลด์น้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วก็ใช้ลม เป่าแห้ง หลังจากที่เราได้ล้าง สไลด์นะ น้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วเป่าให้แห้งแล้วนะตอนนี้เราจะมาประกอบกันมาดูตัวนี้ ตัวนี้จะมียาง ซิลิโคนนะครับ ใส่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะใส่กับชุดนี้ ตัวปากบรรจุนะครับเรียกปากบรรจุ เนี่ยจะใส่นี่นะ ใส่นี่ก่อน แบบแรก ใส่ยางซีลให้เรียบร้อย บนล่าง เรียบร้อย ตัวนี้ก็ฝาปิดสังเกตก็จะมีล็อกของเขาอยู่แล้วด้านไหนก็ได้นะครับมันจะมีล็อก ตัวนี้ จะมีเดือยเนี้ย ใส่ประกอบไปเลย มีน็อต หัวหมวกแบบนี้ ใส่แหวนด้วย แบบนี้ ก็หมุน ประคอง นี่ครับ ได้เลยแล้วก็น็อต เบอร์13ครับ เป็นน็อตตัวผู้ ใส่ประคองไว้ก่อน หนึ่งตัว ใช่มีแหวนด้วยครับ แหวนนี้แปะแหวนสปริง ทั้งสองตัว เวลาใส่แหวนใส่ให้ถูกต้องนะครับอย่างเงี้ย แหวนนี้แปะก่อนแล้วก็ตามด้วยแหวนสปริงแล้วก็เนี่ยครับ ใส่ให้ตรง แนวเนี่ยครับ ใส่ให้ตรงนะ มาตรงแล้วก็ขันให้แน่นปกติ เห็นไหม แบบนี้เลย อย่างนี้ แล้วก็ ตัวปากบรรจุ ตัวนี้ ประกอบนี้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยใส่สายทีเดียว ตัวนี้วางก่อน ตัวนี้ สายสีส้ม สายสีส้มอยู่ด้านบนนะครับ สังเกตดูเลยครับ มันจะมีมา3เส้นนะ มันจะมีเส้นเล็กกว่าเขากับเส้นที่เนี่ย สายที่จะใช้งานกับชุดนี้ จะต้องเท่ากันนะครับ เป็นเบอร์8ตัวนี้ นะ ตัวนี้อยู่ด้านบน สีส้มอยู่ด้านบน ไอ้สีใส ที่มันใสนี่ก็แสนล่าง ก็ถือว่าตอนนี้ก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อย พร้อมใช้งาน ครับ